จอดทิ้งไว้ 10 กว่าปีครับ ประมาณ 11-12 ปีได้ครับ อันนี้ แกะใหม่ครับ เดี๋ยว modify จัดทรงใหม่ งานดิบๆเลยครับ เอาทรงอะไรแนะนำมาครับ โอ้ วันนี้ลงมือล้างแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ได้ปั่นจักรยานครับ ก็รื้อของเก่า กลับมาใช้อีกทีนึงครับ จัดแบบดิบๆดีกว่าครับ จอด 10 กว่าปี แท้งน้ำมันเครื่องข้างล่าง รั่วครับ สมัยตอนที่ลูกชายคนที่สอง กำลังซนครับ ทำให้แท้งมันแตกครับผมเลยใช้กาวซีเมนต์อุดเลยครับ ตอนนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้ เติมเข้าอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะ modify ใหม่ แต่ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับว่ามันดุดันหรือเปล่า ไม่ได้ขี่นาน โอ้สตาร์ทยากเหมือนกันครับ ควันขาวครับ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ จะเอาแนวดุเข้าป่าหรือว่าคลาสสิกวิ่งถนนดำ เดี๋ยวมาดู modify จัดเองครับผมอะไรที่ทำได้ก็จะทำครับ เดี๋ยวเจอกันครับรูปทรงไหนว่ากันค่อยๆทำทีละนิด